สวัสดีครับท่านสาธุชนผู้ใคร่ธรรมทุกท่าน วันนี้ท่านทั้งหลายก็จะได้เรียนอภิธรรมปริเฉทที่ 6 สืบต่อจากคราวที่แล้วมา ถ้าหากว่า เรียนจบ ปริเฉทนี้แล้วก็เป็นอันว่าเกี่ยวกับปรมัตถธรรมสี่นี้ ท่านได้เรียนทั่วถึงหมด เพราะพระนิพพานก็มากล่าวไว้ในปริเฉท6นี่แหละ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เป็นอันว่าจิตก็ได้เรียนแล้ว เจตสิกก็ได้เรียนแล้ว รูปก็ได้เรียนแล้วนิพพานก็ได้เรียนแล้วไปในที่ประชุมใด อันเป็นที่ประชุมธรรม ถ้าเขารู้ว่าท่านจบ6ปริเฉทแล้วอย่างนี้นะครับ ในที่นั้นจะเกิดความยำเกรงท่านทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง คำพูดของท่านจะมีน้ำหนักจะมีคนฟัง และก็ปริเฉทต่อไป ก็ไม่ได้นอกเหนือไปจาก6ปริเฉทนี้เพียงแต่ว่ามีการสงเคราะห์ เข้าในหมวดธรรมทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎก เช่นหมวดกิเลสต่างๆบ้าง หมวดวิปัสสนาภูมิขันธ์ธาตุอายตนะบ้าง ตลอดจนปฏิจจสมุปบาท ไปโน้นนะสุดยอดก็คือ ปัฏฐานใน ปัจจัย24ถ้าหากว่าเรียนไปถึงปัจจัย24มีเหตุปัจจัยเป็นต้นอย่างนี้แล้ว คนทั้งหลายจะไม่แค่ยำเกรงท่านหรอก พอรู้ว่าท่านเรียนมาถึงปริเฉท8เรียนปัฏฐาน อย่างนี้นะครับในที่นั้น ถึงกะหนาวสั่นฟันกระทบกันก็ได้ <laughs> วันนี้ เกี่ยวกับเรื่องรูปนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เหมือนกันนะฮะเช่นเดียวกับจิตเจตสิกข้างต้นนั่นแหละ และก็ ขอให้ทราบว่า สำหรับ ในอภิธัมมัตถสังคหะนี่นะ ลำดับการเรียนการศึกษาไม่เหมือนอย่างในวิสุทธิมรรค วิสุทธิมรรคเนี่ยท่านให้เรียนเรื่องรูปก่อน เพราะท่านให้เรียนไปตามลำดับขันธ์ นะซึ่งขึ้นรูปขันธ์ก่อน แล้วมาเรียนนามขันธ์ทีหลัง นะครับ เพราะว่าในวิสุทธิมรรคนั้น ท่านอธิบายวิปัสสนาภูมิ ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นวิปัสสนาภูมิอย่างหนึ่ง นะเมื่อ ตรัสไว้อย่างนี้ก็เป็นอันว่าจะต้องเรียนรูปขันธ์ก่อน และมาเรียนนามขันธ์ทีหลัง แต่ว่าในอภิธัมมัตถสังคหะ ท่านให้เรียนนามขันธ์ก่อนคือจิตเจตสิกก่อนทั้งนี้ก็อนุโลมตามพระไตรปิฎกคัมภีร์ธรรมสังคณี ที่มีการกล่าวถึงนามซะก่อนและรูปทีหลังนะครับ ตามลำดับมาติกาที่ว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา นะกุศลอกุศลนั่นมันเป็นพวกนามธรรม ส่วนอัพยากตะนั่นนะมีทั้งรูปทั้งนาม เป็นอย่างนี้นะ ถ้าหากว่าท่านได้เรียนรูป จนถี่ถ้วนดีแล้วนะเข้าอกเข้าใจดีแล้ว ก็เช่นเดียวกับเรียนจิตเจตสิกข้างต้นนั่นแหละ จะเป็นอุปการะแก่การปฏิบัติเจริญวิปัสสนาของท่านเป็นอย่างยิ่ง อย่างน้อยที่สุด ก็จะไม่เป็นภาระแก่อาจารย์ผู้เป็นกัลยาณมิตรจนเกินไป เพราะว่านามรูปนี้เป็นวิปัสสนาภูมิ แปลว่าที่เกิดของวิปัสสนาปัญญา เราเรียนดีแล้วเวลาไปเจอกัลยาณมิตรท่านจะแนะนำเรื่องนามเรื่องรูป ท่านก็จะเบาใจไม่ต้องอธิบายไขความกันมากจนเกินไปว่าอะไรเป็นนามอะไรเป็นรูป เพราะเราเรียนมาทางด้านพระอภิธรรมดีแล้ว มา เพิ่มเติมก็เกี่ยวกับว่าวิธีกำหนดนามรูป อุบายกำหนดนามรูปการวางใจในนามในรูปเหล่านั้นเท่านั้นนะแต่ตัวกรรมฐานนี่เป็นอันว่า เข้าใจดีแล้วก็สะดวกอีกอย่างนึงก็เกี่ยวกับว่า เมื่อได้เรียนลึกซึ้ง ถึงขนาด ว่า รูปมีความเป็นไปอย่างนี้เช่นว่า อาศัยสมุฏฐานแต่ละสมุฏฐาน มีกรรมเป็นต้น อย่างนี้แล้ว เราจะเห็นว่ารูปนี้เป็นธรรมชาติที่มืดบอดไม่รู้อารมณ์เอา เสียจริงๆ เป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้อย่างเดียว ไม่ใช่ควร ละ หรือว่าควรเจริญหรือว่าควรทำให้แจ้ง พอดีเราเป็นประเภท ไม่ได้ฌาน นะครับเมื่อไม่ได้ฌานก็ควรจะให้ความสนใจรูปนั่นแหละก่อน เพราะคนไม่ได้ฌานท่านบอกว่าควรกำหนดรูปก่อนนาม เห็นรูปถี่ถ้วนดีแล้วนามก็จะปรากฏเอง ในวิสุทธิมรรคว่าไว้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นการทำใจว่าเป็นรูปในคราวนั้นๆในเวลาปฏิบัตินั้นนะ สำหรับคนที่เจริญเรียนอภิธรรมมาก่อนใจจะน้อมไปในความเป็นรูปได้ดีกว่าคนที่ไม่เรียน แต่ต้องเรียนอย่างเข้าอกเข้าใจนะครับ ใจจะน้อมไปในความเป็นรูปมากกว่า <coughs> คนที่ไม่เรียน แต่ว่าที่เขาปฏิบัติกันอยู่มักจะเป็นอย่างนี้เรียนก็เรียนไปแต่เวลาปฏิบัติไม่ได้เห็น ว่าไอ้ปฏิปทานั้นเป็นเหตุให้รอบรู้เรื่องรูปเรื่องนามอะไรขึ้นมาเอ่ย บอกว่ากำหนดรูป กำหนดรูปคือกำหนดอะไรก็ไม่ทราบ ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นรูปอยู่ในใจของผู้ปฏิบัตินั่นเลย ทีนี้เราถ้าเราเรียนอภิธรรมอย่างนี้แล้วพอเราไปฟังการปฏิบัติ นะเราก็จะมั่นอกมั่นใจมากขึ้น ว่าปฏิปทาอย่างเงี้ยมันถูกหรือไม่ถูกประการใดอันนี้เป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่ง จะเห็นว่าในการจัดวิปัสสนาภูมิ วิปัสสนาภูมิมีตั้งหลายอย่างขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18เป็นต้นนะ แต่ละอย่างท่านมาย่อเกี่ยวกับว่าเป็นนามกับรูปสองอย่างเท่านั้น แล้วก็ชี้แจงไป นะนามเป็นไฉนรูปเป็นไฉน ก็ เพื่อที่จะให้เราเข้าอกเข้าใจเกี่ยวกับนามรูปเป็นส่วนเบื้องต้นก่อน ถ้าหากว่าไม่อุปการะแก่การปฏิบัติกำหนดรู้นามรูปและท่านจะสอนเราทำไมล่ะ แต่ท่านสอนอธิบายแจกแจงเยอะแยะมากมายเวลาเราปฏิบัติจริงกลับไม่ได้เกี่ยวกับนามรูปอะไรที่เรียนมาเลย มันก็พิลึกดีแล้วมันจะได้ ประโยชน์อะไรที่เรียนมาที่รู้มานะที่พระพุทธเจ้าทรงอนุศาสน์มานะไปทำอะไรก็ไม่รู้นับรูปประคำก็มีเพ่งพระพุทธรูปแล้วก็สัมมาอรหังไปก็มีสารพัดที่จะประพฤติปฏิบัติกัน มีหลายคน ลงความเห็นว่าพระพุทธศาสนาในเวลานี้ เจริญอย่างไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนหน้านี้ถามว่าเอาอะไรเป็นเครื่องวัดโอ้ยสำนักปฏิบัติเยอะแยะไปหมดเป็นพันๆสำนักทั่วประเทศไทย ไอ้ผมก็ตอบไป ตรงกันข้ามกับที่เขาพูดผมบอกว่าถ้าเจริญจริงต้องรื้อสำนักพวกนี้ทิ้งมันเสียบ้าง ยกเลิกมันเสียบ้างอย่างนี้มันทำลายนะเอาอะไรมาแสดงมาพูดก็ไม่รู้ นะท่านสอนอย่างปฏิบัติอย่าง แล้วก็เผยแผ่ให้คนเขาเข้าใจว่าอย่างนี้ถูกต้อง มันเท่ากับทำลายกันชัดๆไม่ต้องทำลายของท่านตั้งหน้าตั้งตาทำลายของท่านหรอกท่านก็กำหนดของท่านเอาไว้แล้วว่า 5,000 ปี เห็นว่านานไปหรือไง 5,000 ปี <laughs> มาช่วยย่นย่อให้สั้นเข้า หมดความหมายไปเลยความพูดคำพูดของพระพุทธเจ้าของบัณฑิต ที่ท่านอนุศาสน์สืบต่อกันมาด้วยวิริยะอุตสาหะหวังประโยชน์เกื้อกูลแก่พุทธบริษัททั้งสี่ ถูกกระทำย่ำยีซะอย่าง ไม่ ละอายแก่ใจ เพราะฉะนั้นก็มองเห็นแต่ท่านทั้งหลายนี่แหละนะว่าจะช่วยสืบต่อกันเพราะฉะนั้นก็ขอให้เห็นว่าประโยชน์ของการเรียน อภิธรรมซึ่งเป็นเรื่องของนามรูปจริงๆนะจะเป็นอุปการะแก่ช่วย ให้การปฏิบัติของท่านตรงต่อแนวทางมากยิ่งขึ้น การปฏิบัติไล่กิเลสไม่ใช่ของง่ายเลยนะ ยากเพราะอาศัยปัจจัยต่ออะไรประกอบกันหลายอย่าง ไม่ใช่ไปทำใจสงบแล้วก็เป็นอันว่าเกิดปัญญารู้นั่นรู้นี่ ถ้าหากก็ไปทำใจสงบเกิดปัญญารู้นั่นรู้นี่แล้ว คนที่ไม่ฉลาดเอาแท้จริงก็คือพระพุทธเจ้า บำเพ็ญเพียรอะไรกันนักหนานานขนาดนั้น ถ้าว่าถึงการ บำเพ็ญบารมีมาตั้งแต่ต้นสี่อสงไขยแสนกัปคิดดูอย่างนี้ กว่าจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า สู้พวกเราไม่ได้ไปสัก 7-8 วันไปทำจิตให้สงบสักประเดี๋ยวก็รู้แล้วเกิดญาณกันเป็นแถวแล้ว <laughs> นี่มันเกินไปนะครับ ประกอบด้วยปัจจัยหลายอย่าง ในบรรดาหลายอย่างนั้นในการเรียนให้เข้าใจในส่วนเบื้องต้นซึ่งเป็นปริยัติ นะเป็นอย่างหนึ่งในอันที่จะช่วยท่าน ประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้องยิ่งขึ้น แต่ถึงแม้ท่านไม่ประสงค์ ไอ้ความพ้นทุกข์ ไอ้ความรอบรู้เหล่านี้ก็จะเป็นอุปการะแก่การดำเนินชีวิตของท่านในปัจจุบัน ท่านจะเข้าถึงเหตุเข้าถึงผลในเรื่องนั้นๆทุกอย่าง ว่าเราต้องการผลอย่างนี้เราควรทำเหตุอะไร ไม่ต้องการผลอย่างนี้ควรจะหลีกเลี่ยงเหตุอะไร คราวนี้ก็ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใคร ไม่ต้องไป ถามปัญหาทางหนังสือพิมพ์ ลุงหนวดมั่ง พี่ศิรานีบ้างอโถ ท่านมีปัญญาเป็นของตัวท่านเอง ตัดสินได้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร เขาเรียกว่ามีตนเป็นที่พึ่ง บางท่านยังไม่ทราบเลยว่าคำว่ามีตนเป็นที่พึ่งคืออะไร ก็คือมีปัญญาของตนเป็นที่พึ่งไง นะเรามีปัญญาของเราแล้วโดยการฟังธรรมของพระตถาคต ก็จะเป็นที่พึ่งแก่เราได้ เราสามารถจะประพฤติ ให้มันอยู่ใน กรอบที่เป็นไปเพื่อความสุขความสวัสดีได้ จริงอยู่เราเป็นคนมีกิเลสไอ้เรื่องนอกลู่นอกทางก็จะมีเป็นธรรมดา เราไม่ใช่คนไม่มีกิเลสและกิเลสนั้นก็ยังมากมายเพราะยังเป็นปุถุชน แต่ถ้าได้รู้ถูกต้องบ้างสักจนหนึ่ง แม้มีกิเลสนะครับ แต่ความประพฤติปฏิบัติของเราก็ยังอยู่ในกรอบไม่นอกลู่นอกทางจนเกินไป พูดง่ายๆว่าชีวิตของเราจะดำเนินไปโดยสวัสดี ในคราวที่แล้วมานะครับมีผู้ทักท้วง อาจารย์อภิศักดิ์ทักท้วงเกี่ยวกับติกะที่ผมพูดไปนะ หน้า54นะครับ54ท่านทั้งหลายลองเปิดนะ ยังปริเฉท6อยู่นะอย่าเพิ่งไปเปิดปริเฉท7ยังเรียนไม่จบ สำหรับประเภทติกะนะรูปหมวด3ก็พึงรวมเอากรรมชติกะคือกรรมชรูปรูปเกิดจากกรรมหนึ่ง อกรรมชรูปรูปที่มิใช่เกิด รูปที่มิใช่กรรมชรูปหนึ่ง เนว กรรมชนากรรมชรูปรูปที่เป็นกรรมชรูปก็มิใช่เป็นอกรรมชรูปก็มิใช่หนึ่งเป็นต้นเข้ามาด้วย ขออธิบายสมัยนะอธิบายไปแล้วถูกท้วงซึ่ง มันก็ไม่ถูกจริงๆอย่างที่ถูก ที่ท้วงนั่นแหละ นะรีบพูดไป คำว่าอกรรมชรูปรูปที่เกิดจากกรรมนะอันนี้ก็ชัดอยู่แล้ว ว่ารูปนั้นมีสี่สมุฏฐาน กรรมจิตอุตุอาหาร ติกะนี้ เป็นกรรมชติกะ คือเอากรรมชรูปมาเป็นตัวตั้ง นะแล้วก็ที่เหลือก็เวียนมา ในฐานะเกี่ยวข้องกับกรรมชรูปพอเกี่ยวข้องกันในฐานะไหนยังไง ทีแรกก็รูปเกิดจากกรรมก่อน ทีนี้อกรรมชรูปรูปที่ไม่ใช่ กรรมชรูปก็คือ รูปที่เกิดจากสมุฏฐานอื่น คือจิตตชรูปอุตุชรูปอาหารชรูปรูปเกิดจากจิตจากอุตุจากอาหาร ส่วนเนวกรรมชนากรรมชรูป รูปที่เป็นกรรมชรูปก็ไม่ใช่ จะว่าเป็นอกรรมชรูปก็ไม่ใช่นั่นก็คือว่ารูปที่มิได้เกิดจากสมุฏฐานไหนๆเลยนั่นเอง เรียนไปแล้วก็จะเจอเองว่ารูปอะไรที่ไม่เกิดจากสมุฏฐานไหนเลย แค่นี้เองนะครับ เอาละมาว่าถึงรูปสมุฏฐานต่อ เหตุ ที่ทำให้รูปเกิดขึ้น เขาเรียกว่าสมุฏฐาน แต่ว่าจะต้องเป็นเหตุที่เป็นประธานในอันทำให้เกิดขึ้น เพราะว่าเหตุ ที่ทำให้เกิดขึ้นเขาเรียกว่าชนะไกเหตุแต่มันมีเยอะ อย่างรูปที่มีกรรมเป็นสมุฏฐาน ก็มีปัจจัยที่ไม่ใช่ ปัจจัยอื่นที่ไม่ใช่กรรมก็มามีส่วนทำให้เกิดก็มี แต่ปัจจัยเหล่านั้นไม่ได้เป็นประธานถ้าเทียบกับกรรมแล้วกรรมนี่แหละออกหน้าเป็นประธานขาดกรรมไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นท่านก็จะกล่าวเฉพาะกรรมเท่านั้น ว่ารูปเหล่านี้มีกรรมเป็นสมุฏฐานคือกรรมเป็นเหตุทำให้ตั้งขึ้น อย่างรูปที่เกิดจากกรรม ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเผื่อท่านทั้งหลายจะไม่เข้าใจ มีแหละครับกรรมอย่างเดียวสามารถทำรูปให้เกิดขึ้นได้ ถ้าหากว่าท่านรำลึกถึงสักหน่อย ว่ากรรม มีแก่ใคร ใครเป็นคนสิ้นกรรมทำอะไร กงล้อคือกรรมของสังสารจักรได้ คนที่สิ้นกรรมทำลาย กงล้อของสังสารจักรได้กงล้อนั่นก็คือกรรมนี่แหละ ทำลายซี่กรรมไม่ใช่กงล้อซี่กรรมของสังสารจักรได้ใครล่ะ พระอรหันต์ นอกนั้นเป็นผู้มีกรรมการกระทำทางทวารสาม มีส่วนสำเร็จเป็นกรรม กายกรรมบ้างวจีกรรมบ้างมโนกรรมบ้าง ที่สำเร็จเป็นกรรมขึ้นมาได้เพราะอะไร เพราะอะไร ก็เพราะกิเลสนะ กิเลสเป็นเหตุให้เกิดกรรมลองสิ้นกิเลสนะก็พลอยสิ้นกรรมไปด้วย แกล้งไม่ตอบซะเฉยๆอย่างนี้ ทั้งๆที่รู้ <laughs> ก็กิเลสนั่นแหละเพราะฉะนั้นกรรมชรูป ก็มากิเลสพวกนี้ก็เป็นชนกปัจจัยทำให้เกิดขึ้น แต่กิเลสพวกนั้นท่านไม่เรียกว่าสมุฏฐาน ไม่เรียกว่าสมุฏฐาน เพราะว่าเมื่อจะ กรรมชรูปจะตั้งขึ้นนะมันต้องผ่าน กรรมก่อนเอาแต่กิเลสอย่างเดียวไม่ผ่านกรรมไม่มีทางที่รูปพวกนี้จะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นกรรมนั่นเองเป็นสมุฏฐาน ในบรรดาชนกปัจจัยเหล่านั้นกรรมนี้เองเป็นชนกปัจจัยที่เป็นประธาน กิเลสอะไรพวกนั้นก็เป็น ปัจจัยโดยประการอื่นไม่ใช่กรรมปัจจัยก็เรียกว่าอุปนิสัยปัจจัยไป แต่ก็ทำให้ตั้งขึ้นนั่นทำให้เกิดขึ้นด้วยกันนั่นแหละ นี่อย่างนี้นะครับคำว่าสมุฏฐานมีความหมายไว้อย่างนี้ พูดง่ายๆว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นที่เป็นประธาน แม้เกี่ยวกับ สมุฏฐานอื่นมีจิตเป็นต้นก็ทำนองเดียวกัน ชื่อว่ารูปสมุฏฐานมีสี่อย่างนะครับกรรมจิตอุตุและอาหาร การเรียงเรื่องสมุฏฐานเนี่ยเป็นเหตุสำคัญอย่างหนึ่ง นะโรคภัยไข้เจ็บของเรานะมันมาจากสมุฏฐานต่างๆกัน เพราะโรคภัยไข้เจ็บมันเรื่องของรูป บางอย่างมีกรรมเป็นสมุฏฐานบางอย่างมีจิตเป็นสมุฏฐานบางอย่างมีอุตุบางอย่างมีอาหารเป็นสมุฏฐาน แต่ว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนช่างกิน ผมว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆส่วนมากน่าจะเกี่ยวกับอาหารเป็นส่วน <laughs> เพราะฉะนั้นเลยต้องมีการควบคุมเรื่องอาหารการกินกัน บางอย่างก็มีจิตเป็นสมุฏฐาน และก็ตัวผู้นั้นไม่ได้รู้หรอกว่าโรคของตัวเนี่ยเกิดจากอะไร จิตของตัวเป็นอย่างนั้นก็ต้องมีโรคอย่างนั้นไปเรื่อย เลยมีอาชีพ แก้จิตของคนไงจิตแพทย์ แพทย์ <laughs> ทางจิตกันไม่อย่างนั้นคนนี้ก็ป่วยไปเรื่อยใช่ไหมครับ จิตแพทย์นั่งอยู่นี่เอง <laughs> แต่ว่าจิตแพทย์ รู้เกี่ยวกับจิตก็แค่พฤติกรรมของจิตนะครับ ไม่ใช่ไปที่จิตโดยตรง แต่ของพระพุทธเจ้าท่านว่าเรื่องจิตโดยตรง และเพิ่งมาพูดสมุฏฐานเอาตอนนี้ เพราะฉะนั้นการ บำบัดรักษาจึงได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง เกี่ยวกับจิต โอสถหรือยาที่ดีที่สุดก็คือธรรมของพระพุทธเจ้า ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นยา รักษาจิตดีที่สุด แต่ว่า คนนั้นต้องเข้าอกเข้าใจ แล้วผู้แสดงให้เขาฟังก็ต้องรู้จักจะแสดงให้เขาเข้าอกเข้าใจ อย่างคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ไข้หนักรอวันตาย เราไปแสดงมรณสติให้เขาฟัง เป็นอันว่า จะอยู่ไปอีกสัก 5-6 เดือนก็เดือนเดียวก็ตายแล้วเพราะว่า ยิ่งกลัวไง คนเขาไม่ได้อบรมมาก่อนหน้านั้น ไปถึงก็บอกคนนะเธอจะเตรียมใจไว้เถอะมันต้องตายเป็นธรรมดาอย่างนั้นอย่างนี้ ก็อยากจะฟังอะไรที่มันรื่นหูกว่านั้น ปลอบโยนกันมากกว่านั้นอันนั้นเหมือนโบยตีนะ มรณสติจะให้เขามาเจริญเอาตอนที่เขากำลังตายได้ยังไง ต้องเจริญอยู่ในชีวิตประจำวันเป็นปกติท่านถึงได้บอกว่าเป็นสัพพัตถกกรรมฐาน กรรมฐานจำปรารถนาในกิจทั้งปวง ไม่ใช่เกิดจะปรารถนาเอาตอนจะตาย ไม่สำเร็จมีแต่สร้างความหวาดกลัว ให้มีปริมาณยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างนี้ก็เรียกว่าไม่ถูกกาลเทศะ เพราะฉะนั้นผู้แสดงก็ต้องรู้จักในอันที่จะแสดงในคราวนั้นๆช่วย ให้ จิตใจของคนนั้นดีขึ้น คำว่าดีขึ้นก็หันโอนอ่อนไปทางกุศลได้ง่ายขึ้น ศรัทธาไม่เคยเกิดก็เกิดขึ้นมาความคิดจะรักษาศีลไม่เคยมีก็เกิดจะมีขึ้นมาอะไรอย่างนี้ นั่นแหละจึงนับว่าเป็นโอสถ ที่ประเสริฐสุดนะครับ ถ้าหากว่าไม่ถูกกาลเทศะแสดงไม่สมกับอัธยาศัยของบุคคลเป็นต้น อายานั้นมันจะกลายเป็น ของมีพิษไปก็ได้ เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเห็นไหมท่านบอกว่าปริยัติของท่านเป็นอารักขทูปมาปริยัติก็ได้ มีอุปมาเหมือนงูพิษ นิทรณปริยัติปริยัติมี เป็นเครื่องถอนออกจากทุกข์ พันธาคาริกะปริยัติอันนั้นไม่ต้องพูดถึงก็ได้ ปริยัติเป็นดุจขุนคลังนั้นเป็นปริยัติของพระอรหันต์ ของเราควรจะเป็นนิทรณปริยัติ ขึ้นอยู่กับอัธยาศัยของบุคคลผู้ฟังขึ้นอยู่กับผู้แสดงที่รู้จักจากกาลเทศะ แต่ว่าอารักขโต ปริยัติที่ยกมาเป็นอุปมามันเกินเลยไปหน่อยนั่นปรารถนาไม่ดี เช่นว่าแสดงธรรมเพื่อประสงค์ใจคนอื่นเขายกย่องว่าตัวมีความรู้หรือว่าหวังลาภสักการอะไรอย่างนี้ ยกมาเพียงแต่จะชี้ให้เห็นว่าการแสดงมันก็ควรจะถูกกาลเทศะ สมกับอัธยาศัยของบุคคล ไม่ใช่สักแต่ว่าจะให้เขารู้ว่าฉันมีความรู้ในอันที่จะแนะนำเธอ จิตต้องเยื่อใยต้องออกไปก่อนและอะไรอะไรมันก็จะสละสรวยติดตามไปเอง คนกำลังจะตาย กระแสบกระส่ายโดยด้วยความกลัวตาย ถ้าเรามีจิตเยื่อใยต่อคนนั้นนำหน้าไปก่อนเราจะไม่แสดงมรณสติให้เขาฟังหรอก สงสารเขาเห็นใจเขา ก็ต้องปลอบโยนโดยประการอื่นๆ ให้จิตเขาชุ่มชื่นขึ้นมายังไงยังไงเขาก็เจริญมรณสติไม่ได้อยู่แล้ว ชักชวนให้ทำเกิดศรัทธาในอันที่จะทำทานอย่างนี้ก็ยังได้เลย เขาอาจจะเกิดความสบายใจว่าเราได้ทำบุญเป็นที่พึ่ง ไว้สำหรับภพหน้าอะไรอย่างนี้นะ อย่างนี้จะดีกว่า เอาละพูดมากไปแล้ว ในรูปสมุฏฐาน4อย่างนั้นกุศลกรรมและอกุศลกรรมรวม25อย่าง คือที่เป็นกามาวจรกรรม พูดเป็นกรรมแล้วนะไม่ได้พูดเป็นจิต20กรรมคือเจตนาเพราะฉะนั้นกามาวจรกรรม20ก็คือเจตนา20ในกามาวจรกุศลจิตอกุศลจิต และที่เป็นรูปาวจรกรรมห้าก็คือเจตนาห้าที่ เกิดอยู่ในรูปาวจรกุศลจิตห้า ที่สัตว์ตกแต่งไว้แล้วก่อไว้แล้วย่อมยังรูปมีกรรมเป็นสมุฏฐาน กรรมสมุฏฐานในรูปให้ตั้งขึ้นในสันดานภายในในทุกๆขณะจับตั้งแต่ปฏิสนธิไป สำหรับท่านที่ยังไม่คล่องจำนวน เกี่ยวกับว่ายังไม่ได้ อะไรนะความคุ้นเคย กับการพระศึกษาพระอภิธรรมสักเท่าไหร่ ยังเป็นผู้ใหม่ในอภิธรรม ไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องจำนวนเอาหลักการมาแท้ก่อนก็แล้วกัน เอาหลักการให้ได้ก่อนนะว่า กุศลกรรมอกุศลกรรมที่เราทำไว้ ขึ้นชื่อว่ากรรมก็คือเจตนา ที่เป็นกุศลอกุศล มันมีหลายชั้น ชั้นกามาวจรชั้นรูปาวจรชั้นอรูปาวจร สำหรับพวกเราซึ่งเป็นคนที่ไม่ได้ฌาน ก็มีแต่ชั้นที่เป็นกามาวจรเท่านั้น กุศลของเราเป็นชั้นกามาวจร อกุศลแน่นอนนะมันไม่อาจจะสูงกว่ากามาวจรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเป็นกามาวจรแน่นอน พวกนี้นะครับเจตนาพวกนี้เมื่อสำเร็จเป็นกรรมอย่างที่ว่า ก็จะบันดาลวิบาก ให้เกิดและไม่ใช่เฉพาะวิบากอย่างเดียวยังมีกรรมชรูปอีก แปลว่ารูปเกิดจากกรรมนั่นอีกรูปเกิดจากกรรมนั่นแหละเรียกอีกอย่างนึงว่ารูปมีกรรมเป็นสมุฏฐาน ทีนี้สำหรับคนได้ฌาน ฌานมีเป็นกุศลอย่างเดียวและก็มีห้าเท่านั้นนะ เป็นกุศลอย่างเดียวเจตนาที่เป็นไปกับฌานกุศลเหล่านี้นั่นเองชื่อว่ารูปาวจร กรรม จะบันดาลวิบากและกรรมชรูปให้เกิด เดี๋ยวก่อนถามวิบากซะหน่อยนะ กามาวจรกุศลกรรมนะ บันดาลวิบาก ก็ได้กรรมชรูปก็ได้ วิบากอะไรบ้าง เกรงใจเต็มทีไม่ถามว่ากี่ดวงกี่อย่างละ ยกตัวอย่างเลยว่าเช่น <laughs> เงียบกริบ <laughs> คงจะตอบอยู่ในใจนั่นแหละ <laughs> แรกเริ่มเดิมทีก็ มหาวิบากปฏิสนธิวิญญาณ เป็นติเหตุกะก็ได้ เป็นทวิเหตุกะก็ได้สามเหตุก็ได้สองเหตุก็ได้ แต่ท่านทั้งหลายน่ากลัวจะสามเหตุกันทั้งนั้น แล้วก็อเหตุกะก็ได้ไม่มีเหตุไปเลยก็ได้ ได้แก่คนที่ต่อมาปรากฏว่าบ้าบ้าบอดหนวก มาแต่กำเนิดปัญญาอ่อนเสอะอะไรอย่างนี้ที่ท่านว่า นั่นคือวิบากปฏิสนธิ ต่อมาก็จะเป็นภวังค์ของเขาไว้ดวงนี้ และก็ในประวัติการนะอะไร ถ้าเป็นผลของกุศลก็เห็น จักขุวิญญาณที่เห็นภาพดีๆโสตวิญญาณที่ได้ยินเสียงดีๆอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมใช้คำว่าเป็นต้นเกรงอกเกรงใจ กลัวว่าท่านจะเบื่อหน่ายจำนวน <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้ถ้าเป็นอกุศลกรรมล่ะวิบากนั่นคืออะไร ถ้าเป็นอกุศลกรรมวิบากถ้าปฏิสนธิก็ต้องตั้งขึ้นในอบายอุเบกขาสันติรณะอันเป็นอกุศลวิบาก คนนั้นจะได้เป็นอัตภาพเป็นสัตว์ในอบาย